กรณีถ้าหากว่าเราต้องการที่จะขายรถมือสอง ถ้ากรณีขายให้กับบุคคลทั่วไปนะคะ ไม่เป็นอะไรเลย เราอยากจะแถมประกันให้กับเขาแถมได้เลยนะคะ ไม่ว่าประกันเดิมที่เป็นประเภท 1 2บวก3บวกยังคงให้ความคุ้มครองอยู่นะเราแถมได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราขายให้กับทางเต็นท์รถหรือนะคะหรือผู้ที่มีอาชีพในด้านการซื้อขายรถยนต์ เราควรที่จะเวนคืนกรมธรรม์นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เก็บ ส่วนต่างที่เหลือนะคะกรมธรรม์ที่เรายังเหลืออยู่นั้นนะให้เอาคืนมาดีกว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไข ถ้าหากว่าเรานะคะทำการซื้อขายให้กับบุคคลที่มีอาชีพในการซื้อขายรถทำธุรกิจเกี่ยวกับรถ ไม่ว่าจะเป็นการเช่ารถ หรือว่าเป็นเต็นท์รถ หรือว่าเป็น คนที่เป็นนายหน้าอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะซื้อขายรถอย่างเงี้ย เราควรที่จะเวนคืนกรมธรรม์เดิมของเราอะ่ะ แล้วก็เอาเงินส่วนที่เหลือนั้นอะคืนมาเก็บไว้ เพราะว่าต่อให้เราขายรถแล้วแถมประกันไปให้เขา แบบนี้กรมธรรม์สิ้นสุดทันทีอยู่แล้วนะคะกรมธรรม์สิ้นสุดทันทีอยู่แล้ว ไม่ให้ความคุ้มครองต่อ